ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับแก๊ปบิสกิตสติ๊ก
ลุ้นกันต่ออีกสองเกมครับไปพบหัวหน้าแก๊งขี้เกียจครับ
มาถึงในด่านของแก๊ปบิสกิตสติ๊กครับด่านนี้ต้องช่วยกันเลื่อนตู้เย็นให้ห่างจากกำแพงสามสิบเซนติเมตร ถ้าวินพร้อมแล้วลงมาเลยครับวินครับ โอ้โห มาถึงน้องคนที่สองครับชื่อว่าน้องปุ๋ยครับ ลงมาแล้ว โอ้โห ใช้ผีข้างกระแทกเลยเบาหน่อยตู้เย็นก็ยังอยู่ในสามสิบเซนติเมตรครับ คนสุดท้ายแล้วครับเขาจะเลื่อนตกน้ำหรือจะเลื่อนพอดี <laughs> เขาชื่อว่าน้องเบสครับถ้าเบสพร้อมเหลียวไปได้ครับเบสครับ เอาละครับเบสครับ โอ้โห โอ้โห เบส กระโดดลงไปช่วยครูเร็ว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 กระโดดลงไปช่วยครู <laughs> เพราะฉะนั้นเบส ตกเอ้ยไม่ใช่เพราะฉะนั้นคุณครูตกน้ำนี่ และในด่านของแจ๊บบิจิสติกครับ ช่วยคุณครูไม่สำเร็จครับ
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราปั่นจักรยาน โบทจะปั่นจักรยานเลื่อนตู้เย็นถ้าทันเวลารับห้าวินาทีนะครับพร้อมแล้วลูกนะ เตรียมตัว ไปครับ เร่งหน่อยลูก ครึ่งทางแล้วบอสบอสได้หน่อยบอสได้หน่อยนิดนึงบอสอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงได้หน่อยได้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 ปั๊บ กำลังขาตกนะครับไม่ได้จ้า อ้าวผมให้บอสหน่อยครับให้กำลังใจบอสหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร โจทย์สุดท้ายของเราครับทางเดียวกันไปด้วยกัน
มาถึงด่านของเชลเล่ชเวนครับด่านนี้ทางเดียวกันไปด้วยกันเฮ้ยประหยัดน้ำมันครับตาละตองพร้อมแล้วไปได้ ตาละตองครับก้าวแรกของเขา ไปได้ไหม มันหนักไม่ไปได้เก้าสอง ยังได้อยู่ เก้าสามสบายสบายไม่บายแล้วแหละ <laughs> ไม่สบายครับ มาถึงทวินคู่ที่สองครับน้องปลายและน้องปอยไปได้ค่ะปลายกับปอยปอยกับปลายปลายปอย เอ้ย ไปไม่ได้ครับตกซะก่อน น้องเนียและน้องวิวครับไปได้ครับ ก้าวแรกได้แล้วครับ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลับก่อนกลับก่อนถอยหลังก่อนไงน้องบอกถอยหลังก่อนกลับแป๊บนึงเดี๋ยวมาใหม่โอ้ย ก้าวแรกครับ เก้าเก้าเอ้ย ก้าวที่สองครับอ่าโอ้ดูรถโค้งมากครับ ก้าวที่สามครับและอันสุดท้ายได้ไม่ได้ครับได้ไม่ได้ได้ไม่ได้มันโยกเยกนะ
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้เราต้องทายว่าเบียร์และวิวจะผ่านด่านหรือไม่ครับบด
ผ่านครับ
ผ่านนะครับตี
ไม่ครับ
ไม่ผ่านแม็ก
ไม่ผ่านครับ
เพราะอะไรครับแม็ก
เพราะคิดว่าการทรงตัวของเขา น่าจะตกครับ
ส่งตัวยังไม่ดีนะครับ
ไม่ผ่านครับ
ลีโอ ไม่ผ่านนะครับบดครับมีเราคนเดียวที่เชื่อว่าผ่านโน้มน้าวเพื่อนนะครับเอาคุยกันครับคุยกันปรึกษากัน
ไม่ผ่าน ตัวตัวมันเอียง ทรงตัวมันเอียงไปเอียงข้างนึงอ่ะ
เขาเหยียบแถวริมๆอ่ะเขาไม่ได้เหยียบตรงกลางพร้อมกันนะแต่
มันเอียง
อ้าวพวกเรา ทายว่า
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ผ่านนะครับใช่หรือไม่ใช่ต้องไปชมเฉลยครับ
ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้มันโยกเยกนะ ได้ไหมได้ไหมทำได้ และในด่านของทิวลี่ทวินครับทำได้หนึ่งคู่ทวินครับ
ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับทิวลี่ทวิน
ไม่ถูกจ้า เป็นบรรยากาศที่เศร้าซึมมากไม่ต้องเสียใจครับมีเวลาสะสมอยู่สิบวินาทีนะครับสิบวินาทีตรงนี้เราใช้เล่นเกมในช่วงซูเปอร์โบนัสถ้าทำสำเร็จพี่ซุปมีอุปกรณ์กีฬาและคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนของเรารวมมูลค่า สามหมื่น บาทกับโจทย์เกมจานร่อนครับ
ไทยรัฐวิทยาเก้าจุดห้า
สิบวินาทีสี่เป้าหมายนะครับพร้อมนะครับ เริ่มครับ เป้าแรกไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ครับหนึ่งเป้าแล้วครับสองเป้าครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ โอ้โหสามเอาเริ่มเลยเริ่มเลย โอ้ยแม่ เวลาน้อยไปหน่อยไม่ได้จ้า
ร่วมสร้างสรรค์เยาวชนโดย สแน็คแจ็ค น้ำดื่มสิงห์ น้ำนมถั่วเหลืองไวตามิลแชมป์ซูโม่มินิคุกกี้ แก๊ปบิสกิตสติ๊ก ทิวลี่ทวิน ริบลี่บิลิฟอิทออนนอตพัทยา
มาเป็นสมาชิกแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วกันดีกว่าครับ ค้นหาคำว่าซูเปอร์จิ๋วใน Facebook นะครับ คลิกไลค์หรือว่าถูกใจ เท่านี้ก็ได้เป็นสมาชิกของเราแล้ว ทุกสัปดาห์มีกิจกรรมให้ร่วมสนุก ลุ้นรับของที่ระลึกจาก Faber Castell Lego Friends และเสื้อยืดจากซูเปอร์จิ๋วครับ พบกับซูเปอร์จิ๋วได้ใหม่นะครับ ทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ถ้ายังจำได้ พวกเรานี่แหละคือซุปเปอร์จิ๋ว